สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมรอตุลา สำหรับตอนนี้เป็นเรื่องของ พระสมเด็จ ของสมเด็จโตครับ ปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองบรรจุกรุวัด บางขุนพรหมหรือว่าวัดใหม่อมตะรสครับ ดูที่องค์พระนะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่ หลังพระก็มีตราของวัดนะครับ ตอนปี เรื่องเล่านะครับ ปีพุทธศักราช 2500 ที่ เปิดกรุอย่างเป็นทางการนั่นนะมีภาพข่าวลงหนังสือพิมพ์สมัยนั้นนะ จอมพลประภาสจารุเสถียรไปเปิดกรุ ทำพิธีเปิดกรุ ทางวัดก็ได้ทำตราปั๊มกับตราประทับของวัด แล้วก็ประทับไว้ที่ด้านหลังพระ ทีนี้มาดูนี่ครับ หลายคนนะครับเห็นสภาพนี้ก็บอกว่าเป็นคราบกรุ คราบกรุขี้กรุ ทีนี้ท่านผู้ชมลองวิเคราะห์เองนะครับ ไอ้ที่บอกว่าเป็นคราบกรุติดแน่นน่ะ เพราะว่า เขาเข้าใจกันว่า พระ สมเด็จ ที่บรรจุไว้ในกรุน่ะ กรุวัดบางขุนพรหมนั่นน่ะ มีน้ำท่วมกรุครับ แล้วก็มีดินมีอะไรในกรุนั่นนะผงปูนจากเจดีย์หล่นลงมาแล้วก็ ไปเกาะที่องค์พระ ดินกรุ เกาะที่องค์พระน้ำมันท่วม ท่านผู้ชมลองฟังผมและคิดตามนะครับ องค์พระที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยแล้วก็บรรจุไว้ในกรุเนี่ย ข้อแรกครับการทำกรุพระนะ คนโบราณนะเขาจะต้องมีวิธี ไม่ให้น้ำท่วมกรุ มันคือสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็ต้องมีวิธีแน่นอน ข้อที่สองนะครับ องค์พระที่เสร็จสมบูรณ์แล้วเอาไว้ในกรุเนี่ยในเจดีย์เนี่ย ถ้ามีอะไรมาจับสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นดินเป็นอะไรมาจับ ที่องค์พระเนี่ยมาเกาะเนี่ย มันต้องล้างออกครับ อันนี้ล้างไม่ออก ทีนี้ เรามาดูกันที่องค์พระครับ เป็นยังไงเนี่ย เป็นปูดๆแล้วก็เหมือนแตกใช่ไหมเป็นรู ผมเคยเรียนท่านผู้ชมแล้วนะครับว่า ใน เรื่องราว ของวิธีดูพระสมเด็จพระระฆัง226คลิปนะครับมีเรื่องกรุวัดบางขุนพรหมด้วย สร้างแบบเดียวกับวัดระฆังครับกรุวัดระฆัง <coughs> ขออภัยครับสร้างแบบเดียวกัน คือ ทำจากปูนปั้นโบราณสีขาวครับ ถ้าเป็นปูนน้ำมันก็จะใช้น้ำมันตังอิ้วและน้ำมันตังอิ้วไม่ได้ทำให้เนื้อพระเนี่ย หรือผิวพระเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่ครับ เนื้อพระยังคงเป็นสีขาว แต่ถ้าเป็นปูนปั้นที่ไม่ได้ใช้น้ำมันตังอิ้วเนี่ยใช้น้ำตาลโตนดใช้อะไรเนี่ยเพื่อให้จับกันเป็นก้อนเนี่ย เนื้อพระก็สีขาวครับ แล้วก็ลงรัก ผมย้ำมาเสมอครับเนื้อในของพระเป็นสีขาวแต่ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยครับ ไม่ใช่สีของตังอิว นี่คือยังรักครับ เนี่ยยังรักยังรักทั้งนั้นแหละครับ สีดำเนี่ยยังรัก สีน้ำตาลนี่ก็ยังรัก อ้าวลองดูนะครับดูหลังพระ ทำไมหลังพระไม่มีสภาพเหมือนหน้าพระ แสดงว่า วิธีคิดว่าน้ำท่วมพระองค์นี้โดนจมน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ หลังพระยังเรียบ พระองค์นี้ ได้รับความชื้นที่ด้านหน้าพระ ไปย้อนชมนะครับตอนกรุวัดบางขุนพรหมนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ ไปดูตอนปูนปูดครับ อยากรู้ ต้องไปดูนะครับผมไม่ขออธิบายซ้ำ แต่สิ่งที่ย้ำกันในสำหรับตอนนี้คือว่าไม่ใช่คราบกรุไม่ใช่ขี้กรุ และสีทั้งหมดนี้ไม่ใช่น้ำมันตังอิ๋วไม่ใช่น้ำมันตังอิ๋วมัน พออยู่ในเรื่องเล่าครับ พวกนักธุรกิจพระเครื่องชื่อเสียง ดังๆเนี่ย พระอยู่ในกรุพอร้อนครับน้ำมันตังอิ๋วมันก็เลยปูดออกมาเนี่ย ผมถามหน่อยครับว่า พอผสมเป็นองค์พระเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ น้ำมันตังอิ๋วมันแห้งไปแล้วของเหลวมันแห้งไปแล้วครับแล้วมันจะปูดออกมาได้ยังไง ผ่านไป50ปีผ่านไป10ปี เอาเป็นว่าผ่านไปแค่10วันแหละครับมันแห้งแล้วครับ เป็นองค์พระสำเร็จรูปแล้วนะ จะปูดออกมาได้ยังไง โดนความร้อนแล้วปูดออกมาอย่างนี้มันผิดธรรมชาติครับ มีให้ดูอีกองค์หนึ่งครับ เป็นพิมพ์สังคติ แล้วก็พระกรุวัดบางขุนพรหมไม่จำเป็นจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อพระเรียบ ก็มีเยอะแยะไปนะ องค์นี้จะชัดเจนว่าเนื้อในเนี่ยเป็นสีขาว เห็นไหมครับเนี่ยพอผิวเปิดออกมาเนี่ยสีขาวเป็นสีของปูนปั้นโบราณ ก็คือปูนขาว นี่ครับเป็นแผ่นเนี่ยเป็นแผ่นครับเนี่ย สีนี่คือยางรักนะครับเนี่ยยางรักเนี่ยเขาทา ไม่ใช่จุ่มนะครับทาเพราะว่าต้องทาใช้แปรงทาหลายชั้น ถ้าใครก็ตามนะครับศึกษาพระ สมเด็จ หรือวัดบางขุนพรหมเนี่ย แล้วไป ตั้งต้นว่าเป็นดินกรุเป็นคราบกรุเป็นขี้กรุมาจับเนี่ย คุณจะโดนหมักโคลนจะโดนกาวโดนอะไรเนี่ย มาเกาะติดที่องค์พระเนี่ยอย่างนั้นโดนเกแน่โดนพระปลอมครับ แต่ถ้าคุณเข้าใจว่าเป็นยางรัก เห็นไหมครับสีดำเนี่ยเศษเล็กๆเนี่ยครับยางรักครับรักดำครับก็ทารัก เนี่ยเล็กๆเนี่ยยางรักทั้งนั้นแหละ เดิมเลยเป็นองค์พระสีขาว แล้วก็ทารักนี่แหละครับ สีน้ำตาลก็คือยางรักนะครับยางรักไม่ได้มีแค่สีดำ สีน้ำตาลเนี่ยยางรักครับยางรัก อ้าวเนี่ย มุมขวามือเนี่ยนี่ก็ยางรักครับ ไปย้อนชมนะครับตอนปูนปูดอ่ะ เนี่ยยางรักครับ ไม่ใช่ขี้กรุไม่ใช่คราบกรุครับไม่ใช่ครับ แล้วก็ต้องแห้งด้วยครับ160 ปี150 ปีมันต้องแห้งครับ เป็นมันฉ่ำไม่ได้ ถ้ามันฉ่ำแสดงว่าแต่งพระแต่งผิวพระ หรือเป็นพระปลอม อายุไม่ถึงนั่นแหละครับ คือไม่แห้ง ทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชมฟังแล้วก็ต้องคิดตามนะครับเพราะผมพูดไม่เหมือนชาวบ้านเขา ตรงข้ามกับคนอื่นเขาหมด วิเคราะห์เองครับอย่าเชื่อ ดูภาพไปครับ ยังรักครับยังรัก ปูนปั้นโบราณลงรักครับบรรจุกรุ วัดใหม่อมตะรสหรือวัดบางขุนพรหม พิมพ์สังคติ ไม่ชอบก็ ไม่ต้องดูครับจากกันไปด้วยความเมตตา สวัสดีครับ